ระหว่างที่เราเดินนะครับ เราก็จะป่วนชาวบ้านไปช่องไปทั่วนะครับ
ไปเราไปโต๊ะนั่ง
ขอโทษนะครับขอโทษ
เมื่อกี้เมื่อกี้น่ารักไหม
ไหนพูดไหน
ถามว่าผ่านไหมถามว่าผ่าน
อืมได้อยู่ได้อยู่
เราเราแบบเห็น
ฮะ
เราก็พูดไปด้วยแล้วมองไปด้วย
กล้องหันมาทางกูดิหันไปทางไหนข้าวเหนียวต้องกินอย่างนี้ จกข้าวเหนียว
น่าอร่อย
คำเตือน คลิปต่อไปนี้อาจจะมีภาพเสียงเนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองที่มีสติหลอนเพราะดูดม้าเสพกัญชา พร้อมแล้วก็ไปดิไอ้สุรัต กดซับให้หน่อยครับ
ก็
เห็นน้ำ
น้ำน้ำอะไร
สี
สีอะไร
สีฟ้า
สีฟ้า เขาจับมาน้ำน้ำทะเลปะ
ฟ้าจ๋าเลย
น้ำทะเลปะเขาวิทย์มาใช่ไหม
เขา มาจากอ่าวอันดามัน
ผมว่าอ่าวโอละเล
เลยเฮียล่ะ
ทะเลแอนงามสดใส
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมีรักแฟนคลับทุกท่านนะครับ สวัสดีเข้าสู่รายการ ไม่ใช่นะครับผมไม่วันนี้ไม่ได้มารายการนะ กราบสวัสดีเข้าสู่ Poomitus Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันกับเสี่ยโอมออนทัวร์
ออนทัวร์นะครับผม
นี่ยังไงล่ะอยากเท่อะ
วันนี้พามากินข้าวนะครับ แถว ศาลายาครับ ร้านว่านัวแซ่บนะครับผมแซ่บหน่วยแซ่บนัวโอเคครับผมมาพามพาม
ใครก็ถามแล้วควายโอ้โหยันแม่ พูดชื่อร้านอากากเลยสัสวันนี้เดี๋ยวมาให้ไอไอไอเสี่ยโอมมันเลี้ยงนะครับ วันนี้
ครับผม
จะถามมาก่อนแล้วมีเราชนะไหมครับ มีนะครับ
ครับใช่ครับมาลองกินได้นะครับมีเรา
เอ้ยเลี้ยงเขามาถ่ายรายการก็ถ่ายรายการ
เราตอนนี้มีเราชนะกับคนละครึ่งด้วยครับร้านนี้
มึงมึงเอาอีกแล้วทุกคลิปเลย คือวันนี้เราก็มากับเสี่ยโอมนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ ตามพวกเราไปเราไป
ได้นะครับผมถ้าอยากมาตามยาดูมาลองกินร้านนี้ แล้วมาตามกินกันได้นะครับนะครับผมนะครับนะครับ เฮ้ยมันหัก
ตอนนี้เราอยู่กันระหว่างรอคิวนะครับ เราได้น่าจะประมาณคิวที่สองพันกว่าๆอ่ะในน้ำนี้นะครับ ในน้ำนี้เราที่เราเห็นนะครับ ก็จะมีปลาฉลามประมาณสิบกว่าตัวนะครับ เราอย่าลงไปนะ ถ้าลงไปอาจจะตายได้นะ
เขาเขาเดียวที่ไหนตัวอะไรเข้ที่นี่ฉลามแล้วอีกที่นึงอะไรต่อ
โอเค ตอนนี้ก็น้ำนี้นะครับ บีบมาจากอ่าวอันดามันนะ พูดไปเรื่อยแหละไม่มีอะไรหรอก
ผมจะทำอะไรให้ดู
ทำอะไรวะ
เฮ้ยอย่าอย่า
ดูนะ
เฮ้ย
มึงคิดว่ากูกล้าปล่อยไหม
อย่าเกียงอย่า
วันนี้อยู่ที่ไหนคะ
วันนี้เราอยู่ที่แซบนัวศาลายาค่ะ
ครัวบ้านนาไม่มีเหรอ
ครัวบ้านนา วันนี้เราอยู่ครัวบ้านนา เป็นไรอ่ะ
เข้าไม่ได้ดิ ไม่ใช่ ครับแล้วเราอยู่ตรงนี้นะครับ
วันเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เออขอคัดก่อน
ฮะโทษโทษ
คนเนี้ยเขาเลี้ยงเราดู
นี่ <laughs> คนเลี้ยงคนเลี้ยงเราถือถือของให้
เป็นเด็กถือของ
เราอยู่ตรงนี้นะครับ เราอยู่ที่แคบโนโกบ้านนาศาลายานะครับผมที่นี่ก็จะมีที่ประมาณพันกว่าไร่นะครับเรามองไปสุดสายตานะครับ ไม่มีอะไรเลยครับ ตรงข้างหน้าครับ ข้างๆจะเป็นร้านนะครับ
ย้อนแสง
กูพูดไปเรื่อยแหละไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวเราเราไปดูอาหารกันนะครับ ว่าตอนนี้เราได้เราได้โต๊ะแล้ว เราจะเข้าไปดูกันพร้อมกัน คนเยอะมากวันนี้ตามผมมา
ไป
ระหว่างที่เราเดินนะครับ เราก็จะป่วนชาวบ้านชาวช่องไปทั่วนะครับ
ไปเราไปโต๊ะนั่นเลย
ขอโทษนะครับขอโทษ แล้วก็เดินแบบเดินให้หลาย ๆ คนได้ เห็นพวกเรามาว่ามาทำอะไรนะครับ แล้วก็ตอนนี้
ไม่พูดกันพูดไปเลยมาเหี้ยอะไร
นั่นแหละนั่นแหละมาทำไม ครับผม ผมมาถ่ายรายการแล้วครับขอโทษนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่โต๊ะแล้วนะครับผม โต๊ะที่สามสิบเก้าครับเราก็มานั่งดูนกเป็ดห่านอะไรอย่างนี้นะครับ มาว่ายน้ำอยู่
เอาดิ
นะ นี่อยู่กับ
มีอะไรบ้างอ่ะ
พวกนี้ครับ นี่ นะครับแล้วก็พวกนี้นะครับ
ตรงไหน
แล้วก็ได้มานั่งชมนกชมไม้อยู่แถวนี้นะครับ พร้อมกับบรรยากาศที่เย็นสุดขั้วนะครับเย็นจนเหงื่อแตก
เย็นจนเหงื่อแตก
วันนี้ก็จะบอกว่า คนเยอะมากๆนะ ตอนนี้ก็ยังสั่งอาหารอยู่นะครับไม่จะได้ ตอนไหนเหมือนกันนะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบสามจุดสามห้า นะครับกำลังกดสั่งอาหารกันเลยจะมาจับเวลานะว่าจะได้กี่นาทีนะผม คนเต็มร้านเลย ใช่ไหมจ๊ะ ใช่
ตอนนี้รออาหารก่อนนะครับทุกคน
ตอนนี้กี่โมงละ
ตอนนี้จะบ่ายสองแล้วครับ
สามจุดสี่สองนะ
เดี๋ยวเจอกันอาหาร
ถ่ายอยู่ใช่ไหมนี่ถ่ายอยู่ใช่ไหม อันนี้ก็คือระหว่างที่เราเอาอยู่ที่ไหนฮะ
รู้สึกไง รู้สึกไงเห็นเมื่อกี้
หูอะไรรู้สึกเหรอวะ
เมื่อกี้เมื่อกี้น่ารักเลย
ไหนพูดไหน
ถามว่าผ่านไหมถามว่าผ่าน
อืมได้อยู่ได้อยู่
เราเราแบบเห็น
ฮะ
เราก็พูดไปด้วยแล้วมองไปด้วย
กล้องหันมาทางกูดิหันไปทางไหนอะอะไรวะ
รู้สึกยังไงอ่ะที่เรามากินอาหารหรูๆอย่างเงี้ย
พี่รู้สึกดีดีมีคนเลี้ยงอะ
ใครเลี้ยงครับ
พี่ครับ พี่ครับเราชนะใช่ไหมครับ
เราจะสั่งให้แบบ จุกๆเลยปะ
เราก็สั่งประมาณแบบมีกี่เมนูแล้วเอาหมดเลยไง
เอาหมดเลยไง
เจน อาหารมาแล้วเว้ย
กล่องกล่องเป็นไง อยากเยอะ
เดี๋ยวให้หมดเลย
สปอนเซอร์ไม่ได้จ่าย
เออ
เกี่ยวเกี่ยวที่อะไร เสียเสียครับเทน้ำให้ผมหน่อยครับเสีย
ก็มีมีมีแต่มึงอะเทให้เสีย
เมื่อกี้ดูเทนะ
เวลาจะมาแต่ปัสสาวะสุบเสือ
เดี๋ยวคลิปนี้ก็เราก็จะตัดออกช่วงโอมหมดเลย เดี๋ยวกูขอไปถ่ายรูปตรงนู้นหน่อยเห็นเขาไปถ่ายรูป เห็น
ฮะ
น่าสนใจไหมตรงนั้น
ไม่เอาไอ้ ครับถ้าเราถ้าเรามาที่นี่นะก็จะมีโซนให้ถ่ายรูปหลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางนู้นหรือทางนี้หรือทางนั้นนะครับ
ตรงนี้ลงมาได้ด้วยเหรอ
ลงไม่ได้ครับลงใกล้ไม่เกินสามคนนะตรงนี้
ใช่
ที่เรามาถ่ายอยู่ตอนนี้ ที่เรามาถ่ายอยู่ตอนนี้ก็ไม่ใช่ครับ เพื่อให้ หลายๆคนสงสัยว่ามึงทำที่อะไรกันนะครับ คือตอนนี้เรากำลังรออาหารอยู่ให้มาครบแล้วจะไปถ่ายให้ดูนะครับ ถึงคนจะเยอะแต่ว่าเอา แต่ว่าอาหารมาเร็วนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูอาหารกันเลย Let's go
เจนบรรยากาศที่นี่เป็นไงบ้าง
ขาวเนียน สะอาดดูเห็นแล้วแบบสบายใจ
ให้เต็มสิบ
ตุ มๆฮะ
เต็มสิบให้
สิบเอ็ด ครับและตอนนี้นะครับ อาหารก็มามาครบแล้วนะครับ นี่บอกเลยว่าน่ากินมากๆ ใช้เวลาในการทำไปประมาณสิบกว่านาทีเอง ถือว่าเร็วนะ เพราะว่าคนเยอะมาก คนเต็มร้านเลยมีต่อคิวถึงจะต่อคิวอ่ะคิดดูดิ ใช่ปะ
มีเป็นยี่สิบคิวอ่ะ
ประมาณสองพันกว่าคิว
สองพันกว่าคิว
เราต่อประมาณคิวที่หนึ่งพันกว่าๆเมื่อกี้นี้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ผมพูดเล่นนะ ตอนนี้เราก็จะได้เวลากินแล้วนะครับเราจะมาโซ้ยกันเลย เราก็ไปดูกันว่าเรากินมันแค่ไหนนะครับยาวไปเลยกับเสี่ยโอมออนทัวร์และผม Poomitus Channel นะครับ ไป
มันอะไร มันไก่ มันไก่ หรือมันอะไร ไม่เล่นดีกว่า กินดีกว่า ดีสุดแล้ว
เริ่มจากข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวเราต้องกินอย่างนี้ จกข้าวเหนียว
อืม น่าอร่อย เต็มสิบ
นี่คืออะไรวะ
เปรี้ยวเปรี้ยวมาก่อนเฮ้ย
ไอ้นั้นลาบปลาดุก
เฮ้ยต้มตำครับผม
อ๋อ
นี่ต้มตำ
ชาปลาดุก
นี้
ต้มตำไข่เค็มนะครับ
อันนี้
น่าจะไม่เห็นแต่ผมยกให้
ของเด็ดของที่นี่
นี่นี่นี่ ของเด็ดของที่นี่
อร่อย อร่อย
แซ่บ
ชิม
นัว
ชิมเรื่องต้มแซ่บนะครับ ตอนแรกชิมน้ำเลยครับผม
ที่วางไม่ได้
ชิมน้ำมัน
เลย กินกันต่อเลยนะครับ กินต่อกินต่อ
อืม สุดยอดครับแซ่บ ต้มแซ่บจริงๆมันจะกลิ่นพริกแห้งมาบนจมูกเลยนะครับ เดี๋ยวเรา พริกแห้งขึ้นมาเลยถ้ามีไข่รส ปูปลาร้าต่อ ตำปูปลาร้า
ปล่อยมันบนไป แล้วกินอย่างเดียว
ตำจิ้มน้ำอย่างเดียวนะผม อืมปลาร้าบอลเชิญยิ้ม
บอลเชิญยิ้ม
ชามไม่ใช่นะครับผม นี่ปลาร้าน่าจะเขาอาจจะทำเองหรืออะไร
นี่
ครับผม
คงไม่ได้กดถ่าย
ผมไม่ได้กดถ่าย
เอาดี
อร่อย
เออ
เออยี่จุดแดงๆ
เออยี่ไม่กดถ่ายแล้ว ยี่แย่ว่ะกดผิดว่ะ
อร่อย
เออยี่เอ้ยกดผิด
เอาดี
เออเนี่ยจุดแดงเลย
อร่อย อร่อย
ลาบปลาดุก
อย่างกูท้ายจะรีวิว
นี่ครับผม ลาบปลาดุกนะครับ เมื่อกี้ต้มตำปลาร้า
ขอโทษ
ปูปลาร้าปลาร้านัวมากนะ ใครอยากมาลองชิมมาชิมกันได้ ร้าน แซ่บนัวอยู่นัวแซ่บอะไรก็อย่างครับผมเราสายยานะครับเดี๋ยวผมมาขึ้นสถานที่ให้อ่า เดี๋ยวมาอร่อย
อร่อยจริงครับ ไม่อยากมาลองครับ มาที่
อ่า
แซ่บนัวครัว ติดคอ นี่แหละพูดไปกินไป ใครอยากมากินนะมาที่ที่แซ่บนัวครัวศาลายานะครับ
อะไรนะครับ
ไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่าแซ่บนัวครัวบ้านนาศาลายานะครับผม
อะไรนะ มาหาเรา วิธีการกินข้าวเหนียวครับปั้น ปั้นแล้วจิ้ม
จิ้ม
กิน
มันพิเศษตรงไหนวะ ทำไมอวดทำไมว่าปั้นข้าวเหนียวเป็นเหรอ ครับแล้วตอนนี้เราก็กินของข้าวไปจะหมดแล้วต่อไปเจโอมเราจะมา เลี้ยงขนมหวานใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเลี้ยงขนมหวานต่อใช่ไหม
แล้วแต่พวกคุณครับ
โอ้นี่เป็นไงล่ะบอกเลยว่า อิ่มครับวันนี้อิ่มอิ่มดี อร่อยอร่อย กินแล้วอร่อยอร่อยขนมก็มาแล้วเราก็เริ่มกินอย่างแรกเลยนี่ อะไรวะ คืออะไรวะขนมปังขนมปัง
ขนมปังเออขนมปังปิ้งป่ะ ไม่ปิ้งดิ
ขนมปังนี่นี่กินกันเลย ง่า
ผมว่ากินนี่อร่อยเหมือนกัน
ขนมปัง
ไม้จิ้มฟัน
แม่งแค่ก่อนว่า
นี่ครับ
มานั่งดูพวกมันกินกันนะครับนะ
ยิ้มหน่อย
เมื่อไหร่ผมไม่ได้กินครับเนี่ย
อร่อยกันเหลือเกิน
ตัดตัดภาพให้ผมกินดีกว่าไม่รู้ได้กินตอนไหนนะ
น้ำจากกล้วย แต่ว่ามันคงจะกินจนหมดแล้วมึงก็เหลือพวกเรากินนะท่าน
ใช่ ใช่ครับ
เฮ้ยมาเลยมาเลย
มาแล้ว
อะอารมณ์หนึ่งกูเหมือนขอทานอะ <laughs> รอตัวแบ่งมา นะครับเป็นข้าวเหนียวมะม่วงครับเป็นเมเมนูใหม่ จาก แซ่บนัวครัวศาลายานะครับ
ครัวนาไม่ใช่เหรอครับ
นี่แซ่บนัวครัวบ้านนาเออ
ครับ
แอดศาลายานะครับผม เราจะเริ่ม
สถานที่เขาตั้งแต่รอบรอบที่แล้ว มันคือถึงดาวพลูโตไอ้อยู่พูดขึ้นมาเฉยเลย
นี่
แล้วมึงกูถ่ายกูกูไม่ถ่ายเลย
กินก่อนเลยแล้วอ่ะ
เราไปก่อนเลย เป็นไงครับผม
อร่อยดีอร่อยดี อร่อยมาก อันนี้เอามาป้อนคุณแอมมี่นะครับ
ว่ายวนอยู่เลย
อันนี้จ้ะ งาบอืมอร่อยเหาะเลย
ไอโอม
อ่าเรามาลองชิมข้าวเหนียวมะม่วงครับ
โอ้โห
เอ้ ยแบบนี้ ไปเถอะไปพี่
อ่าให้ให้กินแล้ว
มาชิมมะม่วงก่อนครับ ครับ
สำหรับใครที่แบบว่า อยากกินก็มาได้นะ
ข้าวเหนียวอร่อยเหมือนกันนะเนี่ยใบเขียวเลย อ่าไปอีกแล้ว
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อ่าแล้วครับ
ครีมอร่อย
สำหรับใครที่
อร่อย
พี่พูดอะไรวะ
ครีมอร่อยครีมอร่อย
นี่พี่พูดตามผม
ไอติมครับผมไอติม
พี่ขยับปากอะผมเดี๋ยวผมพูด ฝาก
เอ้ยนี่ไอติมมะพร้าวเนี่ย
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
อร่อยอยู่นะครับผมไอติมมะพร้าว
ถ้าท่านอยาก
นี่เดี๋ยวเรามากินมะม่วงมะม่วงกัน
จะมา
มะม่วงทั่วไปแหละ
กิน
แต่ว่ามันเป็นยังไงลองกิน
ที่นี่ เดี๋ยวผม
อืมอร่อยครับผม
จะขึ้นจี
นี่เมนู
พีเอ
เมนูใหม่ของ
สให้
ของเขานะครับผม
เมนู
เมนูมาใหม่นะครับมะม่วงนะครับ
มะม่ วง ข้าวเหนียว
ข้าวกับข้าวเหนียวนะครับผมผมพูดตามอ่
อร อย
ร่อย
มาก
มามามา มา
งาม เลยว่า อันนี้ผมกินไม่ต้องขยับลิปซิงค์ตาม
เอา โอ้เฮ้ย
ก็ฝากทุกคนด้วยนะว่าไอ้
เอาไม่ใช่ครับ
นะครับผม
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ขึ้นจี พี เอส ให้
ม่วงอร่อย
subscribe ให้ช่องของผมพร้อมกระดิ่งด้วยนะครับ
สุดยอดครับเมนูใหม่ของ
แล้ว
แซ่บนัวครับผม
คลิปต่อไปจะพาไปทำอะไรเราติดตามชมนะครับผม
แซ่บนัวครัว บ้านนาครับ
วันนี้ขอลาไปก่อนนะ
เดี๋ยวผม
พร้อมบรรยากาศ
กินไปเดี๋ยวผมได้บรรยากาศแล้วค่อยไปปิดคลิปแถวข้างนอกนะครับผม
รอบๆครัวแซ่บนัวครัวบ้านนา ศาลายา ไว้เจอกันลาไปก่อนบ๊ายบาย ทุกคนจุ๊บๆ